มากินเกี๊ยวกันเถอะ เกี๊ยวทรงเครื่องบางทรายต้นตำรับนะครับ สาขาอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เราจัดจำหน่ายชุด หนึ่ง ชุดแค่เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น จะมีหอมเจียวนะครับ ต้นหอมแล้วก็มีน้ำจิ้มโชยุ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ เพื่อแถมให้ฟรีนะครับ และทางเราก็มีผักสดแถมอีกต่างหากครับ นี่เป็นยังไงครับ ตอนนี้เราผสมน้ำจิ้มกันเลย ดูด้านในเนื้อหมูชุ่มมาก เป็นหมูกุ้งนะครับ จะมีกุ้งอยู่ด้านใน ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม อันนี้ครึ่งคำนะ โตมากๆ บอกตรงเลย คือเต็มปากหงำเต็มคำเลยครับ อร่อยมากๆ ไม่เชื่อต้องลองดูนะครับ ไม่ผิดหวัง จะกินแบบเดียวๆก็ได้แบบไม่ต้องจิ้มก็ได้ก็หอมอร่อย แล้วก็จะกินแบบโชยุอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเป็นแบบซีฟู้ดอย่างเดียวก็ได้
อร่อยจนฉุดไม่อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะลองคำโตๆให้ดูนะคะ อืมอ๋ออมอร่อยมากเลยค่ะ อุ๊ย โหสุดๆเลยค่ะ เยี่ยมฟินไปเลยค่ะ
กินได้หลากหลายแบบแล้วก็อร่อยจริงๆเลย เห็นไหม แล้วการันตีด้วยคุณภรรยาเลยนะครับ อืม ทนไม่ไหวนะครับ อร่อยหยุดจุดไม่อยู่จริงๆเลย เกี๊ยว อร่อยอร่อย สาขาอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีครับ เกี๊ยวทรงเครื่องครับ สั่งกันได้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น บริการส่งฟรีในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ